ไอ้เหี้ย
พี่หันขึ้นมาพี่ TC เปิดแล้วหน่อยครับ
สวยจ้า
TC เปิดหน่อยครับ
เอกเข้ามาเอก
พี่เข้ามาครับ
ไอเอกเอามาสิมึงก็บอกเขาสิ
เอกมา
ไม่เห็นศพไหมอ๋อนี่
มา ทีเดียว พวกมึงทีเดียว เอาไงว่ามา ดอกเดียว
ลุยพี่
ไม่ไอ้สู้เนี่ย ไม่ใช่ปัญหาแต่ ไอ้เหี้ยมันก็
ไม่รู้อะใส่เกาะรอแล้ว
ขอปืน
รอก่อนพี่ในความคิดผมอะ
ผมขอปืนปกติได้ปะล่ะ
ไม่ ในความคิดผมอะเราต้องรอก่อนพี่เราต้องหาคนที่มันมากกว่านี้ เพราะว่าเราต้องเจอคนทั้งประเทศอยู่แล้วพี่ แก๊งอะ เราต้องโน้มน้าวพี่เราต้องโน้มน้าว เล่นจิตวิทยาก่อนพี่ค่อยๆเดินทีละเกมพี่
เข้าใจ ใช่ วันตั้งเยอะไม่ตีนะ ตีวันที่11แล้วเนี่ย มึงไหวปะวะ
ลุงปรับเซ็ตนะครับ
อันนี้ คนกูลาตั้งแต่วันที่9แล้วฉลาดจริงๆ
ใช่เหรองั้นก็รอก่อนพี่รอก่อนค่อยๆเดิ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 น
เนี่ยไอ้ตั้งแก๊งมีเท่านี้ไม่ใช่มือถามอินเวดเลยมีอยู่ไม่กี่โตตอนนี้
ค่อยๆพี่ค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวรอก่อนสงกรานต์เหรอหลังสงกรานต์เหรอพวกพี่มา
มันก็พอมีแต่ก็ไม่เยอะแต่ก็มี
สู้ได้ที่ไหวพี่เดี๋ยวดูก่อนผมว่าค่อยๆเดินอยู่แล้ว
เอาแดนเฮ้ยไม่คุยไง นี่กูอยู่กับกระจุกเห็นไหมล้อมกูละไม่มีตายชัวร์รอบนี้ อ่ะว่ามาน้องอ่ะ
ขอโทษอีกทีครับพี่
พี่มีคนเหลี่ยม
ขอโทษบ่อยหรอกไอ้เชี่ยทักเรื่องเอาแบบเอาน้ำเลยเอาเนื้อไม่เอาน้ำ
ก็ ผมจะเริ่มตรงไหนดีเพราะว่า เอาตรงคือผมไม่ได้เป็นคน พิมพ์เรื่องนั้นพี่ ผมไม่รู้จะพูดยังไงเลยอ่ะ
เอาเป็นว่ากูไม่อยากรู้แหละมึงว่ามาเลย เข้าใจว่าเห็นคนของกูไปคุยบ้าน JK เราจะคุยกันไม่ได้เลยไงเพื่อนเกินอะไรอย่างงี้ไม่ได้เลย ไม่เผื่อไม่คิดบ้างเลยเพื่อนกูขายเนื้อน้องกูขายเนื้ออะไรอย่างงี้
อันนี้ผมถึงต้องบอกว่าผมขออภัยเพราะว่าความใจร้อนของแบบคนของผมด้วย
คือมึงต้องการอะไรจากเอซับก่อนเอาอย่างนี้ก่อนขอฟังหน่อย
เสียงสั่น
ที่เขาบอกครับเขาอยากได้ข้อมูลครับพี่ที่
ให้ไม่ได้ให้ไม่ได้นี่ไงต่อเลยว่าให้ไม่ได้ครับให้ไม่ได้เขาขาย
ให้ไม่ได้ก็ ขอแค่อย่าช่วยเหลือเขาก็พอครับพี่
ช่วยเหลือคือยังไงอ่ะ
อะไรก็แล้วแต่พี่ที่มันแบบเป็นการช่วยเหลือเพราะว่าอย่าง ถ้าสุดท้ายเขา
กลัวเอฟกับ JK จับมือกันจัดอะไอ้เหี้ย หนาวไอ้สัตว์หนาวจัดอะ
ก็ ผมก็จะเซตซีโร่แก๊งเขาอะครับพี่
เหี้ย
อันนั้นคือแบบในกรณีที่หนักที่สุดแล้วนะครับ
อ่า แก๊งที่ช่วยเหลือเขาล่ะ
มันสุดท้ายถ้าแบบ ยังไงผมยอมเขาไม่ได้อะพี่รอบเนี้ยยังไงก็ยอมไม่ได้
ยิงกูก่อนด้วยนะไอ้สัส
เข้าใจว่ายอมไม่ได้ก็กูถามว่าแก๊งรอบข้างแหละกูรู้แล้วไอ้มึงยอมไม่ได้น่ะ
แก๊งรอบข้างก็ สุดท้ายมันก็จะจบแบบเดียวกันนะพี่ถ้าไม่ฝั่งเขาเละก็ฝั่งผมเละ
ถ้าสมมติว่ามีถ้าสมมติว่าแก๊งรอบข้างเขามีสัก
ยังเหลือครับยังเหลือนิดๆหน่อยๆอยู่
7-8แก๊งอย่างเงี้ยมึงทำไง
ครับพี่ก็สุดท้ายก็น่าจะ TC แตกแหล้วพี่
อ่าตอนนี้ยังครับตอนนี้ยัง
แตกเลยไง
ใช่ครับเพราะว่ามัน
แล้วก็ในเครือTC นี่มึงคุยยัง
คุยแล้วครับพี่คุยเรียบร้อยแล้วครับ
โอเคเจอแล้ว
แล้วเขาโอเคหรือยังเขาทำตามระเบียบหรืออะไรหรือยัง
อ่าหลักๆตอนนี้ก็ยังมีแค่พวกผมโดนใช่ไหมผมให้เขาส่งตัวแทนส่งรายชื่อแก๊งละสี่คนมาก่อนครับเพื่อที่จะ
มึงคิดว่าทำไมถึงต้องสี่คนน่ะมัน
มา สู้เนี่ยแหละ
พี่กลัวไหม
สี่คนอะไรของมึงวะ
ก็เพื่อที่จะเข้าร่วม
ไม่กลัวหรอก
ได้ทุกแก๊งไงครับพี่เพราะว่าถ้าจะให้
แต่ลูกกระสุนนะเฉี่ยวไปเฉี่ยวมาก็เฉี่ยวบูบอยู่
แก๊งบังคับแก๊งมาเล่นทุกแก๊งทั้งแก๊งเลยมันก็
นี่กูจะจากประสบการณ์ที่กูอยู่ที่นี่มานะคราวที่แล้ว10คนยังเละเป็นขี้เลยนะเผื่อมึงไม่รู้
ครับพี่
คล้ายๆกันเลยแต่ตอนที่แล้ว10คน
โอเคพี่อันนี้พี่ผมตรงๆเหมือนกันพี่มีอะไรจะแบบแนะนำผมไหมพี่
ไม่มีอ่ะมึงจะยึดบ้านกูอยู่ในลำอะไรมึงเนี่ยตอนเนี้ย
นั่นแหละครับพี่ผมต้องขออภัยเรื่องนี้เพราะว่าผมไม่ได้เป็นคนพิมพ์จริงๆครับ
เข้าใจไม่ต้องขออภัยแล้วไม่ต้องขออภัยแล้ว เออเข้าใจ ว่ามันช่างมัน แต่ที่แน่ๆกูไม่อยู่ข้างมึงแน่
เข้าใจครับพี่
ไม่ปลื้มอ่ะเข้าใจปะ
อันนี้เข้าใจครับเข้าใจเป็นผมผมก็ไม่ปลื้มเหมือนกัน อันนี้เข้าใจได้ครับพี่
แต่กูไม่พูดนะว่ากูอยู่ข้างเขา อันนี้เข้าใจกันตรงกันถูกไหม
ได้ครับ เข้าใจครับเข้าใจ ประมาณนั้นครับพี่เรื่องข่าวนี้ผมก็ไม่อยากให้มันยืดเยื้อผมอยากให้จบก่อนสงกรานต์ด้วย
โอ้โห
แค่วันสองวันถ้าแบบมันเคลียร์ไม่ได้เคลียร์ไม่ลงก็ เล่นกันให้ตายเล่นกันให้แตกไปเลย ง่ายสุดครับ
โอ้ยดุจังอะ
คือไม่ได้หลับไม่ได้นอนละ
ดุจังแดกอะไรมาครับเนี่ย
มัน เหนื่อยพี่ เหนื่อยจริงครับแบบเหนื่อยจริง
คือจริงๆกูว่า ลูกเครือใน TC มันก็เยอะไม่ใช่เหรอ
เยอะครับเยอะมาก
มึงก็ไม่เอาแบบ โชว์ซะหน่อยว่าอยู่ดีๆมึงจะแบบมา จิ้มแต่จักรพรรดิอย่างเดียว
ลองบอกเขาดิว่าทำไมถึงยิง JK ก่อนอ่ะทำไมแบบไม่พูดคุยอะไรเลยอ่ะทำไมต้องเริ่มยิงเขาก่อน
ใน TC ก่อนไหมกลับมาดูพวก
ลองบอกพี่มิตรอะบอก พี่มิตรก็ได้ว่าเขายิง JK ก่อนคือมันอ่ะยิงพวกกูก่อนเลยเว้ยกูยังไม่ได้แบบอะไรจะมาคุยแค่บอกว่าขอศพคืนได้ไหมกูบอกว่าไม่ได้ครับแต่เขายังไม่ได้คุยอะไรกับกูเพิ่มเติมเลยเขายิงกูไปช่วยบอกพี่มิตรหน่อยกูอยากรู้ว่าพวกมันจะตอบอะไร
เมื่อกี้ก็ ผมไม่มีอะไรจะพูดเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวไปจัดการ แน่ๆ
อ้าวแล้วทำไม TC ต้องยิง JK ก่อนล่ะครับ
ถ้ายิงเนี่ยผมยิงในพื้นที่ของผมแน่นอนครับ ถ้ายิงก่อนนะ แต่ถ้าจากข้างนอกอ่ะคือเขาแทงผมก่อน
ไม่แต่ไอ้เหี้ยมึงก็แปลกๆนะไอ้เหี้ยมึงไปยุ่งแบบเรื่อง JK ไปตีแก๊งก็จริงแต่มันเรื่องครอบครัวไม่ใช่เหรอวะ
ใช่อันนี้เข้าใจพี่แต่คือมันลามแก๊งอื่นไงครับพี่แล้วแก๊งอื่นเขาเดือดร้อนอ่ะ แล้ว JK เนี่ยเขายังเป็นแก๊งที่ อยู่นอก TC อยู่เลยนะครับ
อ๋อ
ใช่ครับแล้วเขาตีแก๊งใน TC ผมก็ต้อง
เข้าใจ
ปกป้องตามหน้าที่ใช่ครับผมไปเจรจาอย่างที่บอกพี่3 รอบครับทั้งไปหาเองทั้ง เรียกมาทั้ง โทรไปคุย ทำทุกทางแล้วครับ
ตีตำรวจอยู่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 
แล้วผมก็แบบไม่สามารถรับประกันได้ว่าแบบที่เหลือ
กูตีกับตำรวจอยู่กูจะไปมาหาเขาได้ไงสัตว์
อาวุธหายอีกหรือเปล่าที่เขาห่อ
ไอ้เหี้ยแล้วเขามายิงกูก่อนนะยังไม่ได้คุยเลยเว้ยเหมือนแบบเรียกมาคุยแต่ก็ยิงอ่ะไอ้เหี้ย
ที่เริ่มอันนั้นก็เป็นพวกเขาเริ่มแทงผมนะครับพี่แทงผมหน้าผับเลย ผมก็ไปขอ
ผับอีกแล้วไอ้เหี้ย
ใช่
กูไม่ได้ทำ
ที่อื่นตีมีทั้งเมืองไม่ตีตีผับอีกแล้ว
คือเขาเอาไปยืนอุ้มอยู่เต็มหน้าผับเลย
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้กูสรุปให้มึงง่าย
ๆมันตอแหลมันตอแหลมันตอแหล
เอาง่ายๆนะเอาง่ายๆนะ
ตอแหล
ก็ใช่ไง
กูไม่รับปากว่ากูอยู่ฝั่งเขาหรือเปล่า
ครับ
แต่กูไม่อยู่ฝั่งมึงแน่ๆเพราะว่า ก็จะกูตลอดไม่ได้เว้ย
ครับพี่
แล้วมึงแบบ ไอ้เหี้ยจะยึดบ้านกูบ้านกูไม่ได้ผ่อนยังไม่ทำอะไรเลย
ครับพี่อันนี้เข้าใจครับ ไม่มีอะไรจะพูดนอกจากขอโทษครับพี่
แล้วกูอยู่นอก TC แล้วอยู่กับอะไรอ่ะกูอยู่นอก TC อ๋อคนอยู่ใน TC ไง
มึงไปเอาแบบแก๊งใน TC ที่มึงไปปกป้องเขาน่ะมาโชว์ก่อนเถอะว่า เขาร่วมกับมึงหรือเปล่าน่ะ สุดท้ายกูก็เป็นแก๊งกูต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดในแก๊งกูอยู่ดีอ่ะ
ครับพี่
เข้าใจกันตรงกันใช่ไหม
เข้าใจครับพี่ขอบคุณครับ
ถ้าสมมติว่ากูจะไปตีกับเขากูไปตีเองก็ได้ไม่ต้องตีเพื่อมึงหรอก
ครับพี่
เพราะว่าเป้าหมายกูก็คือเบอร์หนึ่งที่นี่เหมือนกัน ไม่ได้ทีเนี่ย
ครับพี่
ได้แล้วพี่ตอนนี้ไงตอนนี้เป็นแล้วเบอร์หนึ่งอ่ะ
อันนี้ก็ขอบคุณครับพี่ขอบคุณที่พี่แบบ ใจดีกับผมมาตลอด
โอ้อย่าใจดีเลยอย่าบอกกูใจดีเลยไอ้เหี้ยบ้านกูละงอนละไอ้เหี้ยคุยได้หรอก ไป
เชิญ
คุยกันพวกเรา
ขอบคุณครับขอบคุณที่สละเวลามาครับ